หนึ่งคำถามสามคำตอบ X เติ้ลและ First One
เออ
มา
ใครที่เราจะกอดเมื่ออากาศหนาวพี่เติ้ล
หมี
พี่นี้
แม่
first one
เป็นหมอน
เออ
เวลาแฟนงอนเรามักจะง้อแฟนด้วยวิธีอะไร first one
เกี่ยวก้อยครับ
พี่เติ้ล
พูดงอฮะ
พี่นี้
อืม
ขอโทษค่ะ
เออ
คนมักจะสบตากันเพราะอะไรพี่นี้
อืม
อะไรวะรักอะรักอะ
อ่า
first one
จังหวัดตกหลุมรักครับ
โอ้โห
จังหวะตกลมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบ
พี่เติ้ล
คิดอะไรเหมือนกันใจตรงกันฮะ
สัตว์อะไรที่มักจะมีอยู่ในเนื้อเพลงพี่เติ้ล
เออ
เธอ
เฮ้ย
หมา
อ่ะมีเพลงอะไร
จิ้งจกครับ
first one
นี่ไงจะกินเหมือน
พี่นี้
จะกิน
แมว
เออ
อ่ะขอเพลง
อ่ะ
จะกินมันคือจิ้งจก
เออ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 
ต้อง ต้องแก่ต้องมาจนแก่จะมาแค่แต่ไม่โก ครับผม
แล้วหมาล่ะ
หมา
หมาฮะ
เออ
มีปะ
หมา
ได้ อะไรก็ได้แปลงๆไป
มาทำไมไอ้บ้าน
เออ
น้องไม่ต้องกลับเกิดมา
ไม่ต้องกลับมา
เออเออ
พี่นะพี่นี้
เออ
เพลงแก่มาก
อ่ะ
ยังไง
เหมียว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 พี่มอสคะขอโทษนะคะ
คนมักจะกรี๊ดเวลาเจออะไรพี่นี้
แมงสาบ
first one
ไม่ทำเหมือนกันครับ
เติ้ล
เต้นเฟิร์สวัน
อื
อุ้ย
มกรีดยังไงกรีดยังไง
คน
ไม่หรอไม่นะ
ยังไงนี้
คนกรี๊ดอยู่นี่
คนนี้
คนกรีด
แฟนคลับเรา introvert
ไม่ต้องห่วงพี่เอ็กซ์ตัว
แค่บอกเวลาเจอพี่ตอนนี้
เอ็กซ์ตัว
เออ